สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ เป็นเขื่อน เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ เมื่อก่อนนะครับ น้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี่ย ตรงต้นพุทรานะครับ ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย แต่ตอนนี้ ลดลงไปเยอะนะครับ ก็ ลดลงไป หลายเมตรเลยนะครับ ลึกมาก นี่น้ำลดนะครับ เป็นช่วงเวลาน้ำลด ก็ผมจะพาเพื่อนครับมาดู เขา ตกปลานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลุ้น ปลากับ เขานะครับ ก็อาจจะมีคนเข้าไป ทำอะไรใน โน่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับ นี่ผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับ มาดูบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว โอ้ยตรงนี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะ น้ำจะเซาะนะครับ ทางตรงนี้ สุดนะครับ ถ้า ไม่มาทำอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับใน น้ำ ก็น่าจะ พอใช้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับว่า เขาได้ปลากันหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เขาจะได้เยอะกันหรือเปล่านะครับ มานบ่ โอ้ยเย็นดีจังเนาะ ปลาตื้นดิ <laughs>
ตั้งแต่มื้อเช้าได้ตัวเดียวนะ
โอ้ หันหันกัด ทอเขา
อันขึ้นมาพี่นะ
โอ้ โอ้ สิหายแท้ปากกันตั้งหลาย
แล้วมากันอยู่ไหน
โอ้
เอ๊ะปีกายนี่ มายามนี่ละบังไฟนี่ละเอ๊ะดึงเอาดึงเอาเด้
บ่
เออ
เอ๊ะมันเป็นอย่างบ่ฮั่นนะ
สมพอมานะมื้อเนี้ย เมื่อวานนี่มาก็โง่บ่เป็นหายเมื่อวานนี่ปรากฏ4ตัวปรากฏแยง4ตัว
เด้อ ตัวใหญ่บ่ล่ะปรากฏอ่ะ
ปรากฏกันรุ่นนี้แล้ว
โอ้
เขาได้ขนาดนะ แล้วก็ปรากฏแยงกันรุ่นนี้ใหญ่กว่านี้เออรุ่นนี้อะไรเนี่ย
อืม
บอกใหญ่บอกใหญ่นะ
ผมเป็นตะพวดแนวสีตัวก็
โหมาซ้ำกัน
สีโตก็พอเฮงแล้ว
เออ
เออ
โหมาซ้ำมันเหรอมื้อนี้หันมาบ่ได้จอย
อันนี้ก็ได้ปลา อัน
ปรากฏ
ปลากดก็ได้บ่ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งดิปลากด บ่ได้เบิ่งเด้มื้อเช้าเนี่ย โอ้ตัวหามเติบ นึ่งได้อยู่น่ะ <laughs> นึ่งได้คาบนึงนู่นน่ะนะ
โอ้เมื่อวานนี่ตัวใหญ่ตัวนั้นมันก็ปรากฏ
แม่ไข่หรอวะ
ก็กำลังที่จอไข่เป็นนอน
เหรอ
กำลังไข่
บ่อันผมไป ล่างนะอันอยู่สะพานตรง ไอ้หยังเขาเอิ้น ท้ายไฟนะ ฝ่ายล่างนะ ฝ่ายตรง วังคอนดูนะ
ฝ่ายใดฝ่ายบางเนาที่
ก็ฝายเพื่อนก่อน
อันนะ
ฝ่ายเนี้ยฝ่ายใต้เนี่ย
อันเพิ่นก็ยิงกัน ครับ เพิ่นก็ยิงกัน
เอ๊ะ
ยิงก็ได้ปลากด ปลากดแม่ไข่
อ๋อ เออ
ครับ ไป แวะพอดีเห็นพอดีเด้
มือเนี่ย
ครับ กำลังโอ้
โอ้เขามุดยิงนะ
มุดยิงกันยาวๆ
โอ้ฝ่ายเนี่ยไปเขียเนี่ย
ครับ
บนสะพานน่ะบ่
ครับ
ผ่านไปเขียเด้เดินไป
เป็นฝ่ายอยู่นะ
เป็นไฟหั่นน่ะ
ฝ่ายลำต้น
ฝ่ายแรกของห้วยขอนแก่นนี่นะให้ว่าสั้นเถอะ
แม่น มีฝ่ายเดียวนะ
นะ
ผมมุดทั้งก้นพุ่นเหรอบ่
ครับ
เอ๊ะกระตกเป็นที่กินอยู่นี่แหละเนาะ
คือสิกิน
เขาได้กันหลายตัวบ่วะ
เขาก็หาลงกันไหมผมไปนะแต่ว่าก็ได้โอ้5-6 ตัวแล้วล่ะ
โอ้
ก็ได้อะ
แสดงว่ามี
หลายคน <laughs>
เริ่มติดเยอะ ปรากฏอ่ะ
5 คน 6 คนเนาะ
เคยไปตกก็ เป็นปรากฏเคยไปตกอยู่
ยามมื้อแลงมันกินบ่เหรอป่า กินดีบ่
แต่ว่ารอเบิ่งมื้อนี้ล่ะเนี่ย
ก็รอมึงก็แหละ
มีก็บ่ได้เบิ่งบ่โดดนี้ก่อนล่ะเนี่ย
เนอะ
วันนี้ก็เอามาเบิ่งมึงไปออก
บ่แน่หรอกล่ะเนาะ
รอเบิ่งบั้งไฟอ่ะ
โอ้ยเบิ่งจนเบื่อแล้วผมอ่ะ <laughs>
ก็สิลง
มันบ่ม่วนเท่าทางภาคอีสานนะผมว่านะ
บ่โทษดอก
มันบั้งไฟมื้อนึงเนาะ
ญาติพ่อ รถแห่ซะเนาะคันสิลงไปอ่ะ
อ๋อ
ที่ดีกันยากก็เลยรอเบิ่ง
ไปขึ้นมาว่า
ดีกว่าอยู่ซื่อๆน่ะ มาเอาบรรยากาศ แป่งบนนอนดีๆเนาะเอาเต็นท์มากาง คันมันบ่สั่นแบบนี้อะ เป็นตานอนจังนะ ยานแต่ดินนะถ้าล้มลงมาเนี่ย
บ่ลมหรอก
โอ้ตอนน้ำขึ้นนี่ตกลงมานี่บ่มีรอดเนาะ งมหานี่คือสิบ่เห็น บ่ ถ้าคนตกลงมาเนี่ย สิบ่กิ้งลงไปเรื่อยติ บ่ น้ำดูดลงไปเรื่อยดูดลงไปเรื่อย ปั่นทะเลแล้วเนี่ย
เอ๊ะตามที่จริงอันที่ว่าคนตกน้ำตกน้ำ ตกอยู่แต่ฟังพวกแท้บ่
เป็นตะคริวเป็นตะคริวทางไปได้
มันน่าสิอยู่กับแต่ฟังอันนี้เนาะ มันออกไปนอก
มันน้ำซัดไปเรื่อย
น้ำดิ้นเนี่ย น้ำดิ้นกัน
มันใจที่ขาดมันก็ถีบไปเรื่อยๆเนาะ
เลย
ครับ น้ำมันซัดไปเรื่อย
แต่น้ำบ่ได้ไหลได้หยังก็ได้หยังมันก็ได้ออกไปนอกกว่า
โอ้ยได้กลับบ้านแล้วเนี่ยปลาคอ
บ๊ายบายเลย
ปลาคอติดจันเนาะ เฮ็ดอยู่บ้านน่ะ ปลาคอปลาดุก ปลากดบ่เข้าจักเดีย <laughs> โอ้ปลาคอตกไงบ่ไงนะ ซ้ำแค่นี้นะ
โอ้ ปลา ไอ้ปลาจันมันตกไง เขาเพราะว่าปลามันหากินพงไข่นะ
มัน ครับ
ไง
ปลาไข่
เมื่อวานนี่หลานเจ้ามา
ปีที่แล้วนี่ผม ได้กินเกือบโอ้ได้เป็น40ตัว ได้กินอ่ะ ในระยะเวลาตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์อ่ะก่อนเมษา ใส่มา ระยะเวลา3 เดือนกว่าเอา ได้กินเกือบ40ตัวเอา
เมื่อวานนี้ก็หลานเอามาให้ปลาข้อสองตัว ปลาดุกสองตัว มันไปใส่ข้อโต ข้อโตพอดี
ส่วนมากก็มีปลาข้อปลาดุก ปลาต้อง ปลาแค่ นะเข้าอ่ะ นอกนั้นก็ปลาอีมัด ปลาอีมัดเข้าก็ ลั่นเด้อ
ตำไรครับ
<laughs> ตัวน้อยๆอ่ะโอ้คักจังอ่ะ
ลิ้นไก่จะลั่นแล้วนะ
ว่า
<laughs>
คิดว่ามันแห้งบ่แห้งเนี่ยมันก็มีตัวซ้ำยำบ่
ครับ
มัน ปุ๊บลงไป ดีดขึ้นมามีสายมันงั้นแกงเขาก็ขึ้นมาตัวต่อเยอะ
<laughs> เออ
โอ้เงินแต่แห้งแท้
เงืดไหลแหงแหงมันไหลเนาะ โคตรไปก้อนผมอ่ะ มันได้อีก
รอพวกมึงไปก็จะ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ <laughs> บายบายครับ จะไงหลัง โอ้ มาดูอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเอา เบ็ดมานะครับ มา ลองดูนะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อตะกร้อนะครับ แล้วก็ซื้อพวก ขนมปังหัวเชื้อแล้วก็ อาหารปลา นะครับ มาผสมแล้วก็ <sighs> เหนื่อย โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม